อ้าวสวัสดีครับ นี่ฮะนี่ฮะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะแอดสวัสดีครับคุณฟ้าครับผม นั่นนั่นนั่น งับแขนแล้ว <laughs> งับแขนแล้ว เออ งับแขนแล้วครับ เออ โอ้ไปแล้วฮะ งับแขนแม่แม่แล้วฮะชายใหญ่ อ้าวคลิกแล้วคลิกแล้วคลิกแล้ว ดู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 ยังไงยังไงยังไง เออน้องวิ่งชนตูดดีครับตอนนี้ฮะ เออ ด้าน เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ฮะ เออ แฝดแย่งขนมกัน เอ้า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  เอาขนมมานี่ ผมต้องดึงขนมออกแล้วตอนนี้ฮะ เดี๋ยว ต้องดึงขนมออกแล้ว ต้องดึงขนมออกแล้วครับ ไปแล้ว อ้าวนี่มาดูความน่ารักของน้องแฝดกันครับ ผู้ใหญ่ใจดีมาป้อนอาหารแม่จาม ล่าสุดไม่แกล้งกันแล้วครับ เพราะว่า อากาศมันหนาว <laughs> เดี๋ยวโดนแม่แย่ นี่ครับ ชายใหญ่ หญิงเล็กนะครับอ้าวสุดท้ายหญิงยังไม่นอนครับนะพี่ไม่กวนนะเนี่ย พี่ไม่กวนก็ยังไม่นอนฮะ กิ้งไปกิ้งมาอยู่นะครับ ได้เลย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่อ้าวอ้าวนอน นอนเร็ว นอนสิจ๊ะ หลับเลย อ๋อหลับแล้ว หลับจริงๆนะจะหลอกกันนะ นั่น นั่นมาแล้ว มาแล้ว เร็ว นั่น นั่น อะไรเนี่ย ชายน้อย ชายน้อย ชายน้อยอย่ากวนน้อง นั่นเห็นไหมว่าแล้วว่าแล้ว นั่น <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเห็นไหม ไม่กล้าไม่กล้า พ่อบอยอยู่แล้วพ่อบอยมาแล้วนะ พ่อบอยมาแล้วนะตอนนี้ อย่านะชายใหญ่อย่านะ โดนไม้เรียวนะ อย่าโดนไม้เรียวนะชายใหญ่ อย่าเด็ดขาด อย่าคึกตอนนี้
อันนี้ช่องอะไรนะคะ
มานาสตอรี่ครับ YouTube
เดี๋ยวไปดูอยู่ มาเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
นอนนะช้างน้อยนอนเร็ว นอนเลย ล่าสุดหญิงเล็กตื่นแล้วนะฮะ เย็นๆนะฮะ ช้างน้อยจะนอนไหม หญิงเล็กนอนแล้ว ชายใหญ่จะนอนไหม แม่เป็นกรรมการด้วย อย่าให้ลูกทะเลาะกัน หาที่นอนหาที่นอนแล้ว มาดูช้างน้อยจะนอนไหมนะครับ มา เอานอน นอนเลยนอนลงเลยหญิงเล็กนอนลงเลย หญิงเล็กนอนลงอ้าวชายใหญ่กวนน้องนะครับตอนนี้ จะแกล้งน้องนะ แกล้งได้แกล้งได้อ่ะแกล้งได้อ่ะแกล้งเลยแกล้งเลย แกล้งน้องได้เลยนะ <laughs> พ่อบอยแม่ลีไม่ได้อยู่แกล้งได้เลยนะ สวัสดีครับคุณนิชานะฮะ แกล้งได้เลยเพราะควันไม่อยู่แกล้งได้เลยนะ เอาชายใหญ่ขึ้นหลังน้องเลย ขึ้นหลังน้องเนาะ ขึ้นหลังน้องโชว์แม่แม่แล้ว เร็วเร็ว <laughs> ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นหลังน้องเลย ต้องบอกอย่างนี้ครับ เขาจะได้ไม่ต้องกวนน้องนะฮะ ขึ้นหลังน้องเลยโอ้น่ารักมาก <laughs> พ่อบอยแม่ลีไม่อยู่ จัดเลยจัดเลยเอา ลุยลุย <laughs> อ๋อเขาไม่กล้าหรอกครับผมคุณตุ๊ก ไม่กล้าหรอก มันไม่กล้าหรอกเขารู้อยู่ น้องก็หลับไปแล้วฮะน้องก็กิ้งไปกิ้งมาฮะตอนนี้ฮะ ล่าสุดชายใหญ่ไม่กวนน้องแล้วครับตอนนี้ น้องก็หลับอย่างมีความสุขยังไม่หลับครับตอนนี้ <laughs> นอนแต่ยังไม่หลับครับ หลับอย่างมีความสุขอ้าวอ้าว ยังไงอ่ะ ครับมาดู บรรยากาศตอนนี้ ช้างน้อยยังไม่นอนครับเวลานี้ เดินไปเดินมานะครับ พากันไปเล่นน้ำที่กะละมังอยู่ ทั้งทาง ครับ
หางไม่ต้องเอาเป่าลูกหางเอาเป่ายิบเอาเป่ามา หางเป่าเขาลูกเป่าเขาไว้ก่อนลูก
มากินข้าว ไปพาไปกินข้าว
ก็จะไปลงข้างนอก